ณนนท์เธอเติบโตมากับปู่ เนื่องจากพ่อแม่ของเธอไม่มีเวลาเลี้ยงดูเธอมากนัก จึงได้ฝากเธอเอาไว้กับปู่ วันหนึ่งปู่ของเธอได้เล่าถึงเทปที่บันทึกการรำสมัยธนบุรีที่เก็บไว้ในห้องของปู่ในบ้านเรืองไทยที่ต่างจังหวัด ทำให้เธอตื่นเต้นเป็นอย่างมาก อยากจะดูมันสักครั้ง หลายปีต่อมาปู่ของณนนท์ได้เสียชีวิตลง เธอเสียใจเป็นอย่างมาก จึงได้นึกย้อนถึงวันวานเก่าๆของเธอกับปู่ ณนนท์ได้นึกถึงเรื่องหนึ่งที่ปู่เคยเล่าเอาไว้ นั่นคือเทปที่บันทึกการรำสมัยธนบุรีเอาไว้ <coughs> ณนนท์จึงได้ตัดสินใจเดินทางไปที่บ้านของปู่เพื่อหาเทปนั้น ณนนท์ได้เจอเทปจึงได้ตัดสินใจที่จะลองเปิดมันดู ณนนท์รู้สึกประหลาดใจกับเทปที่ได้เห็นเป็นอย่างมาก ณนนท์รู้สึก ประทับใจในสิ่งที่คุณปู่เคยพูดเอาไว้ เทปนั้นมันดีมากจริงๆ สื่อถึงศิลปะ นาฏศิลป์สมัยธนบุรี ได้อย่างดีเยี่ยม ณนนท์ร้องไห้ ด้วยความปลื้มปิติ และความคิดถึงต่อปู่ของเขา